สวัสดีตอนเช้าอีกมื้อนึงครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็หนาวคือเก่าแล้วครับอยู่กลางโคกกลางป่า มานอนนามื้อนี้ครับ12 องศาครับยามเช้าหนาวขนาดเป็นวันที่12มกราเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ครับก็เลยพากันมาดักหนูไว้แต่มื้อวานนี่แหละ มื้อนี้สิมายามว่าเป็นจังไดมันสิได้บ่ ดักไว้บ่กี่หลังดอกครับแต่ว่าถ้าหม้องนี้หนูหลายเพิ่นว่า อ่ะ ไปเฮา นี่ก็มากันนำกัน ได้ดักไว้หม้องใดแน่
นี่เราต้นแข็งๆนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้บ่นี่
หม้องนี้เอาดักมาทางพุ่นล่ะครับ
เอา หนูหลาย
เออดักมาทางพุ่นล่ะดักมาน้ำใจมาจังซี่ล่ะ ไปเบิ่งหลังที่
ไปเบิ่งก็ไปเบิ่ง
3สิติดบ่ ไผจะดักไว้ไส
นี่ล่ะนี่ล่ะโอ้ปลาโธ่ หนูแต่ว่าบ่ใหญ่ปานใด
ไป
หนูทองขาวหนูทองขาว
ดึงออกมาบ่ ได้รักเจ้า
โอ้ได้อีเด้อนี่หลักมัน
ดึงออกมา มันบ่ทันตายตัวนี้
บ่ทันตายโอ้ติด ตายน้ำตื้นเนาะ
โอ้ได้
นี่ ใส่บ่วงใส่บ่วง
โอ้ ติดแอล
ติดแอว
จื้อบ่บัดเนี่ย
เออ
อ่ะ
หนูทองขาวโอ้ใหญ่เติบเลยใหญ่เลยถือว่าใหญ่เลยมันกดใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ เออ
โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยหัวกระดักหนูได้เป็นครั้งแรกครับพี่น้อง
เออ
จื้อบ่บาดเนี่ยอ่ะ
ตามหา ตามคลอง
ใส่จะใส่ไว้ทางนี้อีกบาดเนี่ย
ทางเรียนกับพูดเราท้องปลาฝุ่นปลาเพกปลาเพก
ทางพุ่นติ
เออต้นเพก
โอ้ได้ เดี๋ยว ไปยืม ไป หาทางสิห้องปะ
เออ
ทางพุ่นน่ะติเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งทางพุ่นเด้อ
เอา
ให้เจ้าย่างไปทางพุ่นกันเอา ย่างเบิ่งทางผีกันพี่น้องเพราะว่า หลังทางผีมันสิถือบ่ นี่เราไม้ไว้ขาวๆนี่แหละแต่ว่ามัน เบิ่งกัน ข้องหนู บ่ถึกครับ เบิ่งทางผีกันโอ้ เอา มองนี่ มองนี่ก็บ่ถือ
นี่แหละน้ำคลองหาตามน้ำคลองแบบนี้ละ
ใส่มองได้อีกเจ้าของเจ้ามองได้อีก
นี่ละนี่ละป้าเพชรนี่ละ
บ่เป็นมองนี่บ่นี่ไหมไม้ขาวๆไว้นี่ไหม ไม้ขาวๆไว้บ่แม่นติ
นี่ละนี่ละไม้ไว้ ไม้ไว้กันจำบ่ได้โอ้นี่ตัวใหญ่เลยบักใหญ่เลยบาท
ไปโอ้
นี่ครับ นี่หนูพุกหนูพุก
แม่ งหนูพุกติเนี่ย
หนูพุกไง โอ
โอ้เอาถอดออกมาถอดออกมา
้ มันหาตามคลองนี่ตามคลองมันมากที่ละ ปลาเพกว่าชอบอยู่ปลาเพกอาจจะมากินนอกเพกเนี่ย
ถอดเลยถอดเลย
ถอดยากว่ารอบาน อึ๊บ โอ้
ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
ตัวใหญ่หนูพุก
ปา
โอ
ดโต้ จื้อว่าบาทเนี่ย หนูพุกใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย
หนูพุกใหญ่ตัวใหญ่เลย
มาสร้างได้แต่ละเง
โอ้ มันอยู่น้ำปลาเพกปลาหนาๆนี่
แสดงว่าหนูเท่านี้หลายเลยนี่
หลาย
ปกติพี่น้องเอ้ยซุ่มนี่ หาหนูบ่ได้เด้ บ่เคยได้จักเทื่อ
มันฟุกได้ยังไงบ่ฮู้
แสดงว่าหนูหลายหนูหลาย
หนูหลายมันอยู่น้ำตามนี่ครับ
โอ้ยมื้อนี้ได้เมนูแล้วมื้อนี้เนาะ
ตามปลาเพกปลาหนา บางที่มีหอดงูเห่าเลยครับปลาพวกนี้ งูเห่าก็ให้เห็นอยู่เรื่อยแต่ว่าก็มันหก ปลาเพกมันหนา
ไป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  เฮ้า
นี่ครับหากินน้ำไหน้ำหน้าแบบนี้แหละครับบ่ได้ นั่นบ่ได้ซื้อหาว่าได้หากินกัน นี่แหละครับ
หนุ่มหน้าหาหนูครับ
อาหาร อาหารปลา
อ่ะถือเอา
อาหารปลา
ไปเฮ้าไป
หายากไปเลยครับแต่ว่าก็จังหวะมันได้
ก็เหลืออีกจักหลังหาหลังอยู่ทางพูน
อีกหาหลัง
ไป
ใส่ห่างกันอยู่
ขันได้ก็จะมาอ้างให้เบิ่งอยู่ดอก
อยู่ป่าไผ่นี่ก็เคยได้จนฟ้อน
ปลาไผ่มองนี่วะ
ป่าไผ่จนฟ้อนใหญ่ได้แล้ว
ปลาโตได้หนูใหญ่ตัวนี้มาพี่แหม่ มันนี่กับปลาคาครับมันปลูกคาตัว
แต่ว่าจอนฟ้อนได้แล้วเขาเจ้าเอาไปปล่อยไปเลี้ยง
มันปลูกคา
เขาเจ้าเอาไปเลี้ยงตัวใหญ่
เจ้ ทั้งที่ก็เป็น อินทผลัมพันนะ
จะผาล่ำ
พันใหญ่ขึ้น
ปลูกไว้ไงไว้ทั้งกันเลยเอามาแซม
อินทผลัมปลาอินทผลัมเพิ่น
ปลูกไว้ที่อยู่
ปลูก
เพื่อว่า บ่ฮู้ว่าสิเป็นต้นแม่ต้นผู้ก็เลยปลูกให้มันวิธีกัน บ่ฮู้ว่าต้นแม่ต้นผู้แบบใด
<laughs> อ่ะมื้อนี้ก็นอนหน้าคือเก่าแหละครับ แต่ว่าย้ายมาจาก สุ่มไก่มานุ่นฟาร์มแล้วก็มานอนอยู่นี่แหละนี่
โคกป้ากุ้ง โคกป้ากุ้ง
ตั้งแคมป์นี้มื้อนี้ โอ้
กลับมาไฟมอดพอดี
ต้มกาแฟ
ต้มกาแฟ
เรียบร้อยแล้วก็ไปพยายามหนูโอ้โชคดีได้สองตัวเนาะ ฮะ <coughs> ก็สิถอนขนตัวบัดนี้เนาะ
ถอนขน
โอ้ย
โอ้ ตายเองเด้ตายเองแล้ว
ตายแล้วตัวบัดนี้
ดึงมา ใจขาด
อ่ะบัดนี้สิถอนขนพุ่นละเฮ็ดเมนูแล้วเด้อจังสิให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้
จะ เอาลกถอนตัวใหญ่ก่อน
ถอนขนตัวใหญ่ก่อนติเอาถอนเลย
ตัวใหญ่มันตายแล้ว
ถอนจังไหนแต่ใจลองสาธิตกันนะ
ถอนกะเนี่ยเกียกี่เท่า
ตายแล้วบัดนะ
ตายแล้วถือมามันดิ้น้
โอ บางหันมัน
หัดคอ เนี่ย แน่นอนเลยกักห่างๆตามข้อมัน หนูก็ มันก็เป็นสัตว์สลาดอยู่เลยแต่ว่าตายน้ำตื้น <laughs> โอ้ยคือออกยากแค่
มันหัด
โอ้มันเป็น อย่างสลิง
ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอ้ย ปกติก็หาปลาก็บ่ได้น้ำเพิ่นดอกได้แต่เอียน
นี่ปลูกเองได้อยู่
มื้อนี้ห่างหนูก็ว่ามัน
แต่ว่าก็ลมแห้งแห้งหนาวครับ
สิบ่ได้ก็ได้อยู่โอ้ก็หมานอยู่มื้อนี้
ลมแห้งหนาวครับมื้อนี้
มันหนาวมันลมแห้งว่ามันอยู่บ่ได้เนาะ โลกิเท่าว่าติ โอ้หม้อน้ำร้อนนี่ก็หม้อหากินตัวนี้
หม้อหากิน
คันได้เดือดขึ้นมานี่กาแฟฉีกขวกๆตัวนี้หม้อจังซี่แหม อ่ะ โอ้ลงสิเลยบ่
ลงเกียกี่เท่า
มันสิบ่ไหม้ติ
จับมันต้องฮ้อน
ติ
ต้องฮ้อนต้องค่อยถอนออก
เอาลองเบิ่งลกขนหนูอะ ลกขนหนูได้แต่ว่าอย่าลกขนฉันเด้อ แต่ลกขนฉันนี่ โอ้ได้อีหลีตัวนี้ โอ้ หนังบ่ลอกมันบ่เอา
หนังบ่ลอก
หนังบ่ลอก โอ้เฮ็ดง่ายแต่
แต่มันฮ้อนๆนี่จะง่ายกว่านี้
มันสิลอกดิเฮ็ดมันสิลอกได้หนังมันน่ะ เอาซั่นแล้วว่าหั่นแล้วพอดี
โอ้
ปุ่นไป
ล่ม
บางพื้นที่เพิ่นก็บ่เอาหนังครับเพิ่นสิต้มน้ำร้อนลวกลอกหนังออกเลย แต่ว่าทางอีสานส่วนใหญ่สิถอนขนแบบนี้
ถอนขน
เพราะว่าหนังนี่เพิ่นบอกว่ามันเป็นหม่องแซ่บอยู่หม่องหนึ่งเนาะ
แม่นมันสิออกยำ ปุดปุดปุด หนัง
นี่แหละ แต่ว่า หนูนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทำลายพืชพันธุ์ธัญญาหารของเกษตรกรเนาะ
ห่างเทียวมันมาขวด
ปลูกหยังไว้กะ
ต้นพืช
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันกะเป็นอาหารกะสั้นดีคือกันครับพี่น้องเอ้ย พวกโลกสวยกะจะว่ากันเด้อครับเด้อ เนาะ อาหาร
อาหารแบบอาหารป่า
เป็นอาหารป่า อ่ะ ส่ำนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ บัดนี้ นอนนานะครับ หากินหนุ่มนานอนนา หากินแบบบ้านๆ นะครับ
บ่ได้ซื้อ
ฝ่ายแชนแนลชัยมงคลครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ